ปรุง
หยด
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ200ครับ
อ่า
ช่วง แนะนำ
อืม
นะครับ แนะนำอะไรแนะนำ หนึ่งช่องทางครับในการศึกษาข้อมูลศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับมีดนะครับก่อนหน้านี้เพื่อนๆอาจจะมีช่องทางในการศึกษา
คือ ครับ เอายังไง
ข้อมูลเรื่องมีด
ว่าไป
ทางอินเทอร์เน็ตเข้า Google เข้าอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ยังกำลังจะบอกว่ามีอีกหนึ่งช่องทางครับ ที่ไว้ศึกษาได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับก็คือ LINE Group
ครับ
MultiCamp คนเล่นมีด
ครับ
นะครับมันเป็นกลุ่มของที่ร้านครับ
อืม
ที่เราดึงเพื่อนๆ ที่เป็นคนเล่นมีด
อืม
คนเช่นมีดคนใช้มีด
อืม
คนพกเป็น EDC มารวมอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
นะครับเพื่อแชร์ข้อมูลความรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆกัน
อืม
นะครับอยู่ในไลน์ใครสนใจทักมาว่าขอเข้ากลุ่มคนเล่นมีดเดี๋ยวผมจะดึงให้
อืม
เท้าความไปก่อนหน้านี้ครับหลายๆคลิปเรามีพูดถึงบุคคลหลายๆคนที่ขึ้นชื่อ
อ่า
บุคคลเหล่านั้นคือเพื่อนๆเราที่อยู่ในไลน์กลุ่มทั้งนั้น
ครับผมเขาจะเก่งเฉพาะด้านกันไป
เขาจะเก่งเฉพาะด้านกันไป
ใช่ครับผมขอบคุณพี่มาก
อย่างสมมุติ สาระ
อ่า
ด้านข้อมูลข่าวสารจากต่างประเทศจากอเมริกา
ครับ อ่า
กูดดี้เป็นผู้นำเสนอให้
อ่าอันนี้ของจริง
กูดดี้เขาจะมีข้อมูล
ครับผม
ข่าวสารต่างๆอัปเดตมีดใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รู้กันหรือว่าข้อกฎหมายเกี่ยวกับการใช้มีดที่เมืองนอกเพราะกูดดี้อยู่อเมริกา
อ่า อ่า ครับผม อ่า ครับผม
นะครับหรือถ้าสมมุติแนวของแฟชั่นที่เราไม่คาดคิด
อ่า ครับ
จะมีน้องปัด
อ่า
ซึ่งเคยส่งรูปมาให้ดู
อ่า
ส่งรูปมีดวางอยู่บนผ้า
อ่าถามหาอะไร
แทนที่ มันจะถามว่ามีดนี้รุ่นอะไร
ครับ
มันถามว่าผ้านี้ขายที่ไหน
ถูกต้อง
นั่นครับนั่นคือน้องปัด
ครับผม
แต่ว่าเป็นผ้าลายของนี่นะ
อ่าเจ้าแม่เดคอเรต
หรือจะมีหลายๆคนหรือพี่วีรนันท์ที่จะแบบคอยสอดแทรกสาระเรื่องราวอื่นๆมากมาย
อ่า ขอบคุณครับพี่ ครับผม เมื่อวานผมได้อะไรเยอะเลยอ่ะ
นั่น
<laughs> อุ้ยโหลดไม่ทันเลย
โอ้ยนี่ผมขาสั่น
<laughs> ครับผม
ผมเดินแค่ขาสั่นอยู่เนี่ยพี่วีรนันท์ส่งให้
ครับภูม่าอะไรถ่ายรูปกันมา คุยกันสนุกเป็นเพื่อนกัน
นะครับเขามาคุยกันเขามาแชร์ไอเดียกัน
ได้ความรู้ เออ
นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้แชร์แล้ว ที่สำคัญนะที่ผมชอบใจมากๆก็คือว่า
ครับ
ในอินเทอร์เน็ตอ่ะ
อืม
มันจะเป็นข้อมูลจากผู้ผลิต
อืม
ข้อมูลที่เป็น Official
อ่า
คือข้อมูลที่เป็นทางการ
เออ
สเปคมีดเป็นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้
เออ ว่ากันไป
แต่ในไลน์กลุ่มของเราเป็นข้อมูลจาก user
อืม
คนที่เคยใช้จริงคนที่เป็น
อืม
user คนที่เป็นคนใช้งานจริงๆอ่ะเขามาคอมเมนต์ให้ฟังว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันเป็นอย่างนี้รุ่นนี้ผมเคยใช้แล้วมันเป็นอย่างนั้น
อ่า เออ อืม
กูดดี้มาบอกนี่เป็น limited เพิ่งออกมาใหม่นะ
ปั๊บ
หาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำกันใครอยากได้รับความรู้อะไรเพิ่มเติมและที่ว่ามีคนเคยทักผมมา
ครับ
เขาไม่กล้าเข้า
อืม
เพราะเขาบอกเขาเป็นคนเพิ่งเริ่มเล่น
ยิงลงเข้า
เขากลัวว่าเดี๋ยวจะไปแบบพอเขาถามอะไรแล้วแบบจะไปแบบโชว์เปิ่น
เหมือนคำถามโง่ๆพูดง่ายๆ
อะไรอย่างเงี้ยประเด็นประมาณนั้นนั่นแหละ
ไม่โง่พี่
ใครเข้ามามีประเด็นอะไรเข้ามาถาม
แต่พี่จะเก่งแต่ก่อนกูโง่กว่านี้อีก
แต่ว่า
<laughs> ไม่รู้เรื่องหรอก
เพราะกลุ่มนี้ทุกคนน่ารักครับทุกคนน่ารักคือพร้อมที่จะให้ข้อมูลพร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน
เออ อืม
นะครับใครสนใจอยากมีความรู้เพิ่มเติมก็เข้ามาแชร์กันนะครับเราเป็นแค่สื่อกลางเราเป็นแค่หัวหน้าห้องในห้องนั้นเท่านั้นเองที่คอย
อืม
ส่งข้อมูลฝั่งเราให้แล้วก็เพื่อนๆมาแชร์กันฝากกันไว้ใครสนใจอยากเข้า add ไลน์มาหรือทักมาทุกๆช่องทางที่เรามี
อืม
นะครับแล้วบอกว่าพี่ครับดึงผมเข้ากลุ่มคนเล่นมีดหน่อยเดี๋ยวผมจัดการให้
อืม
นะครับโอเคฝากกันไว้ MultiCamp คนเล่นมีดสวัสดีครับ